สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Sunday Channel นะครับก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์นะครับหรือว่าอีกหนึ่งโครงการดีๆของทางภาครัฐนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้นะครับได้เปิดนะครับให้ใช้สิทธิ์บริการเนี่ยมาในสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็มีคนใช้สิทธิ์นะครับจำนวนไม่มากนะครับโครงการนี้คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับจำนวนสิทธิ์นะครับ ที่ยังเหลือนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสมัครได้นะครับยังเหลืออีกล้านกว่าสิทธิ์เลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวนะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับหรือว่าช่วงใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วเนี่ยเราจะพาครอบครัวไปเที่ยวหรือกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้นะครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับของตัวเราเองและก็ครอบครัวของเราเองนะครับก็จะขออนุญาตนะครับ ในการนะครับเข้าไปดูโครงการหรือว่าวิธีการสมัครง่ายๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ไปว่าเที่ยวด้วยกันนะครับ อ่าแล้วจากนั้นเราจะเห็นนะครับใน Google ขึ้นมาว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะครับ เราก็คลิกลงไปเลย พอคลิกลงไปแล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับโครงการหลักเกณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสิทธิ์คงเหลือกันดีกว่านะครับ สิทธิ์คงเหลือมาแล้วนะครับโอ้โห จำนวนสิทธิ์ที่พักนะครับตอนนี้เหลือหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นนะครับกว่าสิทธิ์เลยทีเดียวนะครับส่วนด้านล่างครับ สิทธิ์จองตั๋วเครื่องบินนะครับตอนนี้เหลือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าสิทธิ์เลยทีเดียวนะครับซึ่ง เหลือเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เชื่อว่ายังมีหลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับแต่ก่อนไปดูวิธีการสมัครเนาะเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการกันเลยดีกว่านะครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับก็ขยายระยะเวลาโครงการนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสี่เลยทีเดียวนะครับผม ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับสิทธินะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเพิ่มสิทธิที่หนึ่ง ลดนะครับส่วนลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งคนนะครับใช้สิทธิ์ได้สิบห้องหรือสิบคืนนะครับ ในส่วนที่สองนะครับจะเป็นสิทธิ์คูปองอาหารหรือท่องเที่ยวนะครับซึ่งเวลาเราเข้าพักแล้วเนี่ย นะฮะ เวลาเราเช็คอินนะครับเขาก็จะให้นะครับคูปองนะครับในที่จะลดค่าอาหาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แม็กซ์สุดนะครับวันจันทร์ถึงพฤหัสอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับ อ่าและไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพิ่มสิทธิ์ที่สามนะครับเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินนะครับในกรณีที่เราจองตั๋วเครื่องบินนะครับร่วมกับโครงการนะครับมูลค่าลดสูงสุดเนี่ย สองพัน บาทต่อผู้โดยสารเลยทีเดียวนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดโครงการเนาะที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาร้านอาหารโรงแรม หรือแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะครับ ในเว็บไซต์นี้เลยสะดวกสบายเลยทีเดียวนะฮะ อ่า แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของนะครับกรุงไทยคอนเน็กนะครับผมซึ่งอันนี้เราสามารถนะครับ แอดไลน์แอดนะครับไปเพิ่มเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีปัญหาโครงการต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์ไปสอบถามได้เลยนะครับ เขาก็จะมีนะครับบอทนะครับตอบคำถามเราด้วยนะครับ มาดูข้อมูลโครงการนะครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็เป็นโครงการกระตุ้นนะครับ การใช้จ่ายของประชาชนผ่านการท่องเที่ยวเนาะ ภายในประเทศนะครับ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ช่วยผู้ประกอบการเช่นเดียวกันนะครับ ก็ว่ากันไปบาบาบานะครับ แต่ที่รู้คือมันดีนะครับ เพราะว่าเราไปเที่ยวเนี่ยเราได้ส่วนลดเนาะ อย่างน้อยก็ได้ส่วนลดนะฮะ ก็เซฟเงินในกระเป๋าของเราเอาไว้นะครับ การลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เลย เงื่อนไข การเข้าร่วมโครงการนะครับสำหรับภาคประชาชนเนาะหนึ่งเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ มีบัตรประจำตัวประชาชนนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการสมัครนะครับ สอง ต่อมานะครับ ต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่สมัครนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ การสนับสนุนส่วนลดค่าที่พักนะครับ อันนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยก็จะสนับสนุนค่าที่พักโรงแรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนนะครับ ทั้งนี้ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนนะครับผม แล้วก็จำกัดสิทธิ์คนละ ไม่เกินนะครับ สิบ ห้องนะครับ หรือ สิบ คืนเท่านั้นนะครับผม ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เมื่อจองห้องพักไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถยกเลิกการจองหรือเปลี่ยนแปลงภายหลังได้นะครับผม อันนี้นะฮะ จองแล้วจองเลยนะครับ เสียแล้วเสียเลยนะครับผม อันนี้ก็ เข้าใจนะครับ เพราะว่าเป็นการกันสิทธิ์ผู้อื่นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจองกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก็ไม่ไปพักนะครับ อันนี้ทางผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับผม ต่อมานะครับ สนับสนุนส่วนลดค่าอาหารนะครับ โอ้โห นอกจากที่พักแล้วนะครับ ก็ยังลดค่าอาหารและค่า เข้าสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ รายละเอียดนะครับ รัฐบาลเนี่ยเขาจะสนับสนุนเนาะคูปองค่าอาหาร นะครับ หรือคูปองท่องเที่ยวเนี่ยมูลค่า เก้าร้อย บาทต่อห้องต่อคืนนะ เวลาเราไปพักนะครับผม ก็นะครับ ถ้าเราเนี่ยเช็คอินโรงแรมเสร็จเมื่อไหร่นะครับ นะฮะ วันจันทร์นะครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสเนี่ย เราจะได้รับ เก้าร้อย บาทเนาะ เป็นคูปองนะครับ แล้ววันศุกร์ เสาร์อาทิตย์เนี่ย เราจะได้รับ หกร้อย บาท นะครับผม แล้วก็จะได้รับคูปองอาหารนะครับ หรือท่องเที่ยวเนี่ยวันละหนึ่งครั้ง หลังเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันที่เช็คอินนะครับ อ่ะเท่ากับว่าถ้าสมมุตินะครับผมนะฮะเป็นคนน่านนะครับไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยผมเช็คอินโรงแรมเนี่ยนะฮะแล้วผมนะฮะอยากได้คูปองเนี่ย นะครับเก้าร้อยบาทหกร้อยบาทเนี่ยไปทานอาหารเย็นนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องไปเช็คอินนะครับกับทางเคาน์เตอร์ที่โรงแรมนะฮะเขาจะมี คิว อาร์ code ให้เรายิงนะครับจากนั้นเราถึงจะได้คูปองอาหารนะครับอ่าโดยคูปองอาหารเนี่ยสามารถใช้ได้เนาะพูดง่ายๆเลยก็คือตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับ ถึง เที่ยงคืนนะครับ ของวันที่เช็คอินนะฮะถ้าสำหรับวันที่เราไปพักวันนี้สมมติผมไปพักที่เชียงใหม่วันนี้นะฮะได้คูปองอาหารมาแล้วผมไม่ใช้ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะฮะก็จะหมดเขตหมดสิทธิ์ไปเลยนะครับผม คูปองอาหารนะฮะและท่องเที่ยวเนี่ยสามารถใช้ได้ที่ร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการนะครับโดยประชาชนชำระ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากคูปองนะครับผม อ่ามาดูนี่นะครับสนับสนุนค่าเดินทาง โดยเครื่องบินนะครับประชาชนที่เข้ามากรอกข้อมูลนะครับเพื่อรับเงินสนับสนุนตั๋วเครื่องบินเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่จองโรงแรมผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เราจะจองอยากจองแค่ตั๋วเครื่องบินก็จองอย่างนี้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องเป็นตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักนะครับโดยนะครับสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยสองสิทธิ์ต่อผู้โดยสารนะครับต่อหนึ่งห้องโรงแรมที่พักนะครับ ทั้งนี้นะครับเงินสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินนะครับเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วเครื่องบินเนาะสมมติตั๋วเครื่องบินราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะฮะก็จะลดให้ผมไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่าสี่ร้อยบาทนั่นเองผมก็ต้องจ่ายหกร้อยบาทเนาะ นะครับผมแต่ลดสูงสุดนะครับไม่เกิน สองพัน บาทต่อผู้โดยสารนะครับผม อ่าต่อมานะครับ ทางเราหรือประชาชนต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยเต็มจำนวนไปก่อนนะวันที่จองตั๋วนะอ่าเราจะจ่ายผ่านแอปอะไรครับเราต้องจ่ายเต็มไปก่อนนะครับและต้องนะครับ มีการเดินทางในวันที่เดินทางที่บินจริงด้วยนะครับรวมถึงเช็คอินเช็คเอาท์ที่โรงแรมที่เราจองไว้ นะครับผม ตั๋วเครื่องบินนะครับเป็นประเภทไปหรือกลับนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับจากจังหวัดที่อยู่ภาคเดียวกัน นะครับที่จองโรงแรมนะครับกรณีขึ้นลงคนละจังหวัดก็สามารถทำได้นะครับขึ้น หรือว่านะครับจะนะครับ จะเป็นวันเดินทางหรือวันไปกลับเนี่ยนะฮะ อันนี้ ต้องไม่ห่างจากวันที่เช็คอินเช็คเอาท์นะครับจากโรงแรมเนี่ยไม่เกินห้าวัน นะครับผม บางคนเนี่ยเดินทางนะครับ เป็นเดือนอย่างเงี้ย นะครับผมกว่าจะกลับเป็นเดือนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับก็คือไม่เกินห้าวันเท่านั้นนะครับ และการเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวนะครับต้องอยู่ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะครับหรือวันที่หมดโครงการพอดีนะครับผม โอเค เราก็ได้รู้ถึงรายละเอียดโครงการไปแล้วนะครับจำนวนสิทธิ์คงเหลือเนี่ยเหลือเยอะเลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรานะฮะไปดูวิธีการลงทะเบียนกันเลย นะครับ อ่าวิธีการลงทะเบียนนะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้เขาให้ลงทะเบียนผ่านแอปเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งทำแจ้งผลการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรานะครับดาวน์โหลดแอปนะครับเป๋าตังด้วยนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ เพราะว่านะฮะหลักๆแล้วเนี่ยจะใช้บริการผ่านแอปกระเป๋าตังเลยนะครับผม จากนั้นนะครับพอยืนยันตัวตนเสร็จเราก็สามารถจองห้องพักได้เลยพร้อมชำระ นะครับเงินเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านเว็บไซต์นะครับมันจะหักเราแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในแอปเป๋าตังมันจะมีส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรา นะครับผม แล้วก็จะได้ voucher สำหรับเช็คอินนะครับ อ่า แล้วก็ใครจะจองตั๋วก็ จองตั๋วชำระเงินนะครับ ตามช่องทางปกติโดยจ่ายเงินเต็มจำนวนไปก่อนนะครับ แล้วก็เช็คอินเข้าพักตามวันที่กำหนดนะครับ ระหว่างเข้าพักเนี่ย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เราจะได้คูปองค่าอาหารนะครับ ไปกินใช้จนได้ถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็เช็คเอาท์ นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพื่อกรอกข้อมูลนะครับ สำหรับใช้สิทธิ์ค่าตั๋วเครื่องบินกรณีเดินทางโดยเครื่องบินเนาะเราก็จะได้ รับเงินคืนตามเงื่อนไขนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับ อ่า หลักๆนะครับ พอมาเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขความยินยอมต่างๆนะครับ รายละเอียดนะฮะ อันนี้เขาก็จะบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ e-voucher นะฮะ จะปรากฏในแอปกระเป๋าตังเนี่ย ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับผมนะฮะ ก็ เก้าร้อย บาทต่อห้องต่อคืนนะครับ สำหรับคืนวันจันทร์นะครับ หรือคืนวันพฤหัสบดี นะครับ คืนขอโทษครับ คืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดีนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ ได้ เก้าร้อย เนาะ ส่วนนะครับ วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะได้นะครับ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นรายละเอียดว่ากันไปนะครับ กดยืนยันครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ หนึ่ง เลือกคำนำหน้านางนะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับ นายนางนางสาวอื่นๆ ว่ากันไปเลยครับ ชื่อจริงภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก อันนี้ต้องใช้นะครับ แล้วก็ รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ โดยกรอก สอง หลักแรกนะครับ สอง หลักแรกต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเลขตามมาอีกสิบตัวครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ว่ากันไปนะครับ ปีเกิดปีพศอะไรเดือนอะไรนะครับ วันที่นะครับ จากนั้นเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับผม หรือบางคนนะครับ มี G Wallet แล้วนะครับ ในโครงการชิมช็อปใช้เนี่ย ก็ใส่เบอร์เดิมได้ แล้วก็อีเมลนะครับของเรานะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับผม พอลงทะเบียนแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต้องนะฮะโหลดแอปนะครับ แอปกระเป๋าตังค์นะครับ แอปเป๋าตังค์นะครับ เพื่อที่จะนะครับ เข้าไปใช้สิทธิ์นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นการลงทะเบียนนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การค้นหากิจการนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ เราสามารถนะครับที่จะเลือกพื้นที่จังหวัดที่เราจะไปเที่ยวนะครับ สมมุติว่าผมจะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ผมก็ไปคลิกที่เชียงใหม่เลยนะครับ ค้นหานะครับ อ่า ก็จะมีให้เลือกนะครับ ร้านอาหาร โรงแรม แหล่งท่องเที่ยว กิจการ ลองดูร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่กันครับ อ่า เลือกราคาได้ด้วยนะครับ อ่า ไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ สมมุติผมอยากกิน มีให้เลือกด้วยนะครับ ประเภทอาหารนะครับ อาหารทั่วไป ก๋วยเตี๋ยว ชาบู สุกี้ ปิ้งย่างยังมีนะครับ โอ้โห นะฮะ ผับบาร์ เหล้าบาร์ มีหมดเลยนะครับ ผมก็เราสามารถเลือกกันได้เลยนะฮะ อาหารอินเดีย อาหารเหนือ เวียดนามนะครับ ก็เดี๋ยวผมอยากกินปิ้งย่างนะฮะ เดี๋ยวผมลองดู นี่ ก็จะมีขึ้นมาแล้วนะครับ ร้านมิโซเน่นะฮะ ที ทู สเต็ก นะครับ ร้านลักจุ่มมุมตึกนะฮะ ผมโหก็มีหลายร้านเลยนะฮะ อันนี้ก็ถ้าเราใกล้ที่ไหนเราก็สามารถที่จะไปเลือกดูกันได้เลยนะครับผม อ่า อย่างเช่นชุมแพเนื้อกระทะนะฮะ ผมสนใจนะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับผม แล้วก็นะมีแผนที่ให้ดูด้วย มีรูปให้เราดูด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ หรือว่าถ้าผมสนใจเนาะนะจะดูโรงแรมหรือที่พักในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า ก็จะมีขึ้นมาแล้วนะครับ เรทกี่บาทนะครับ ผมอยากได้เรทราคาสักประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็สามารถพิมพ์ตัวเลขไปได้ แล้วกดค้นหานะครับ อ่า อันนี้ก็จะมาแล้วนะครับ ที่พักเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วิลล่าสันผีเสื้อนะฮะ กดดูนะครับ โอ้ มี ดับเบิลยู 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 บอกด้วยเว็บไซต์นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะฮะ อันนี้เราสามารถที่จะนะครับ เข้าไปใช้บริการหรือเลือกที่พักหรือโรงแรมได้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็นะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับการนะครับ แบ่งปันนะครับเกี่ยวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่นะฮะเหลือสิทธิ์นะครับอีกเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะฮะก็ไปลงทะเบียนกันซะนะครับ แล้วก็ใครมีพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ก็ สามารถเอาตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนลดค่าใช้จ่ายของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครมีข้อคอมเมนต์มีข้อสอบถามนะครับ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ หรือว่ามีตรงไหนนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ช่อง Sunday Channel เนี่ยยินดีนะครับที่จะนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลดีๆกันได้นะครับ หรือว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม